สวัสดีค่ะ สูตรคำนวณหวยลาวนะคะ รอบวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ชุดนี้นะคะเป็นรางวัล 4 ตัวตรงนะคะ 3 งวด เราทำการปักหลักในงวดสุดท้ายไว้ให้แล้วนะคะ ประกอบจากสูตรทั้งหมด 4 สูตรนะคะ ตามนี้ด้านซ้ายมือนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักพัน หลักร้อยบวกด้วย 7 หลักพันคูณด้วย 3 หลัก 10 หลักหน่วยบวกด้วย 2 หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักร้อยคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 7 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักพัน หลัก 10 บวกด้วย 2 คงที่นะคะ เริ่มคำนวณ 24 กันยายนนะคะ มีตัวเลขมาให้ดูที่ 3 งวด ตัวเลขหวยลาวนะคะ ของช่องเราเกิดจากการคำนวณตัวเลขเป็นหลัก ใช้สถิติหวยลาวย้อนหลังนะคะ เป็นตัวตั้งต้นในการคำนวณ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกนำไปใช้นะคะ พร้อมแล้วเรามาดูวิธีการคำนวณตัวเลขใครที่เพิ่งเรียนรู้การคำนวณสูตรตัวเลขหวยลาวก็สามารถติดตามไปพร้อมกันได้เลยค่ะ สูตรที่ 1 นะคะ เราใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 ก็เป็นเลข 0 นะคะ คูณด้วย 3 บวกด้วยหลักพัน หลักร้อย บวกด้วย 7 คงที่นะคะ 5 บวก 7 ได้เท่ากับ 12 ได้เลข 2 ตัวเดียว สูตรที่ 2 หลักพันคูณด้วย 3 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วย 2 คงที่ 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวก 2 ได้ 13 นะคะ 13 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 15 ตัวต่อไปหลักหมื่นคูณด้วย 3 นะคะ เป็นเลข 0 หลักร้อยคูณด้วย 2 เป็นเลข 0 หลัก 10 คือเลข 6 บวกด้วย 7 คงที่ 6 บวก 7 ได้เท่ากับ 13 นะคะ สูตรที่ 4 เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 ใช้ 0 หลักพัน หลัก 10 บวกด้วย 2 คงที่ 6 บวก 5 ได้ 11 11 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 13 ได้เป็นชุดผสมนะคะ ตัวเลข 4 ตัวจาก 4 สูตรก็คือ 2 5 3 3 28 กันยายนออกมาเป็น 3 2 5 3 นะคะ เรามีเลข 3 2 ตัว เรามีเลข 2 1 ตัว เลข 5 1 ตัวนะคะ จากด้านบน ขยับไปงวดวันที่ 28 นะคะ สูตรที่ 1 ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 4 3 ได้เท่ากับ 12 หลักพันคือเลข 3 ค่ะ หลักร้อยคือเลข 2 บวกกับ 7 คงที่ 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 ตัวที่ 2 ใช้หลักพันคือเลข 3 3 คูณ 3 ได้ 9 หลัก 10 เป็นเลข 5 นะคะ หลักหน่วยเป็นเลข 3 บวกกับ 2 คงที่ 9 บวก 5 ได้ 14 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 สูตรที่ 3 เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 4 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 หลักร้อยคือ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 7 คงที่ 2 บวก 4 ได้เท่ากับ 6 นะคะ 6 บวกกับ 5 ได้ 11 11 บวก 7 ได้เท่ากับ 18 สูตรที่ 4 หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ ได้เลข 8 หลักพันคือเลข 3 หลัก 10 คือเลข 5 บวกด้วย 2 คงที่ 8 บวก 3 ได้ 11 11 บวก 5 ได้ 16 16 บวก 2 ได้เท่ากับ 18 ชุดตัวเลขที่เราคำนวณออกมานะคะ เป็นตัวเลข 4988 1 ตุลาคมออกมาเป็น 8849 นะคะ มีเลข 8 2 ตัวนะ แล้วก็เลข 9 1 ตัว เลข 4 1 ตัวนะคะ แต่ว่าตัวเลขยังสลับตำแหน่งกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะทำการปักหลักในงวดวันที่ 1 ตุลาคม สูตรที่ 1 เลยนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 ก็คือเลข 0 ตามด้วยหลักพัน หลักร้อย บวกด้วย 7 8 บวก 8 ได้ 16 นะคะ ใช้ 6 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 เป็นหลักพันคูณด้วย 3 8 คูณ 3 ได้ 24 หลัก 10 เป็นเลข 4 หลักหน่วยเป็นเลข 9 บวกกับ 2 คงที่นะคะ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 9 ได้ 17 17 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 19 ได้เลข 9 นะคะ ตัวต่อไปหลักหมื่นคือเลข 0 คูณ 3 ได้ 0 หลักร้อยคือ 8 8 คูณ 2 ได้ 16 หลัก 10 นะคะเป็น 4 บวกกับ 7 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 ตัวที่ 4 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักพัน หลัก 10 บวกกับ 2 8 บวก 4 ได้ 12 นะคะ 12 บวก 2 ได้เท่ากับ 14 ใช้เลข 4 นะคะ ชุดนี้ที่เราปักหลักแล้วได้เป็นตัวเลข 3 9 7 4 วันที่ 5 ตุลาคมที่เพิ่งออกรางวัลไปนะคะ 3 9 7 4 เราใช้แนวทางของงวดวันที่ 1 ที่ปักหลักแล้วนะคะ มาไว้เป็นงวดนี้วันที่ 5 นะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ต่อในงวดวันที่ 8 ตุลาคม สูตรที่ 1 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 หลักพันค่ะ หลักร้อย บวกด้วย 7 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 9 ได้ 14 14 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 21 ใช้เลข 1 สูตรที่ 2 เป็นหลักพันคูณด้วย 3 นะคะ ได้ 9 หลัก 10 คือเลข 7 หลักหน่วยเป็นเลข 4 นะคะ บวกกับ 2 คงที่ 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 16 บวก 4 ได้ 20 20 บวก 2 ได้ 22 นะคะ ใช้เลข 2 ตัวที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 4 3 ได้ 12 หลักร้อยคือ 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 7 2 บวก 8 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 นะคะ 7 บวก 7 ได้เท่ากับ 14 เอาเลข 4 มาก่อน ตัวต่อไปนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 ได้เลข 8 หลักพัน หลัก 10 บวกด้วย 2 คงที่ 8 บวก 3 ได้ 11 บวกกับ 11 บวกกับ 7 ได้ 18 นะคะ 8 บวก 2 ได้เท่ากับ 10 ได้เห็นตัวเลข 0 กันบ้างนะคะ 1 2 4 0 นะคะ ชุดนี้ที่เราคำนวณได้จากตัวเลข 4 ตัวตรง 1 2 4 0 นะคะ มาจับแยก ตัวเน้นนะคะก็จะเป็น 1 2 เป็น 2 ตัวล่าง 4 0 นะคะ เป็น 2 ตัวบน การจับแยก 2 ตัวบนล่างตัวนี้นะคะทำให้เราลดความเสี่ยงนะ ตัวเลขจะได้มากขึ้น แต่จะกระจายครอบไปที่หลักอื่นด้วยนะคะ บางทีตัวเลขที่เราจับมาเข้าทั้ง 4 ตัว แต่ว่า สลับตำแหน่งก็ไม่ได้ตัวเลข 2 ตัวไปนะคะ เราก็เลยทำการจับเผื่อไว้ให้ด้วย 1 2 1 4 1 0 นะคะ 2 4 2 0 4 0 จะเป็นชุดตัวเลข 2 ตัวไปกลับไม่ได้ปักหลักนะคะ แล้วก็เป็น 2 ตัวบนล่างด้วยนะคะ ชุดผสม 3 ตัวนะคะ มาเลยที่ 1 2 4 1 2 0 1 4 0 นะคะ แล้วก็ 2 4 0 ที่เป็นตัวตรงนะคะ ชุดนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับชุดผสม 4 ตัวตรงชุดเดียวนะคะ ปักหลักให้แล้วในงวดสุดท้าย สำหรับรอบนี้ก็สรุปจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ